บายบายสูงจังเลยโอ้โหสูงมากเลยเอาแขนเข้ามาเอาแขนเข้ามาลูกแขนเข้ามาเอาแขนนี่ เว้ยดูกล้องหน่อยเว้ยดูไปสูงจังเลย ไอ้สูงจังเลย ตอนนี้น้องเซเว่นกับน้องชิวๆเอาแขนออกมาลูกเอาแขนเข้ามาเนอะขึ้นชิงช้าสูงมากเลยทุกคนสูงมากเลย เอาแขนเข้ามาเอาแขนเข้ามาชิวแขนเข้ามาโอ้สูงมากเลย โอ้น่ากลัวจังเลย ไอ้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 ดูเลยว้ายสูงไหม ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหมโอ้ยสูงมากเลย สูงมากเลยเชียวดูกล้องหน่อย น้องชิวๆกับน้องเซเว่นมาขึ้นสูงมากเลยสูงมากเลย สูงมากเลยโอ้น่ากลัวจังเลยถ้าทุกคนว้าย สนุกจังเลย สนุกจังเลยนี่ทุกคนยืนกับชิวเอาแขนไปเด้อห้ามเอาแขนไว้ลูกแขนไว้แขนขาดไหน ห้ามแขนไว้แขนขาดเด้อนี่ โอ้สูงมากเลยทุกคนดูสูงมากคนเล็กๆเองข้างล่างโอ้ โหเห็นพระธาตุพนมด้วยสูงมากเลยนู่น เห็นไหม ไหนยายอยู่ไหนไล่โอ้ยเอาแขนเข้ามาเอาแขนเข้ามา สูงมากเลยเฮ้ย ตกใจจังเลย ห้ามเอาแขนออกไปเด้อห้ามเอาแขนออกไปเด้อ โอ้วันนี้น้องเซเว่นกับน้องจิ๋วมีความสุขมากเลย โอ้สูงมากเลยโอ้ เอาแขนเข้ามาว้าย โอ้สูงมากเลย โอ้สูงจังเลย โอ้เห็นหมดเลย นู่น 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 ไหนยายอยู่ไหน ไป